โอ้ ตะวันแดงล่าเลยพี่น้อง ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีจ้ะ 5 ทุ่ม 45 นาที ตะวันแดงล่าดวงใหญ่เห็นเลย สองตากัน ออกจากหุบเขามา สองตาวาบจับกล้องไม่ทันเลยพี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์เที่ยงคืน เสียบตาได้แล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์ วิถีชีวิตบ้านๆ หาอยู่หากินในต่างแดนจ้ะ วิถีชีวิตพอเพียง วันนี้ก็ไปบ้านนอก ไปบ้านวันเกิดคุณปู่กลับมา ตอนนี้ขากลับมาแล้วจะเห็นไปพระอาทิตย์เที่ยงคืนสวยงาม ก็เก็บภาพ เอาวิวทิวทัศน์พระอาทิตย์เที่ยงคืนในนอร์เวย์มาให้พี่น้องดูด้วยจ้ะ นี่คือบรรยากาศของนอร์เวย์ตอนนี้ก็ 5 ทุ่มกว่าแล้วจ้า หลายคนถามมาว่าอากาศเป็นไงมั่งไง วันนี้ย่าดาวก็จะเอาอากาศตอนช่วง 5 ทุ่มมาให้ดูจ้ะ ตอนนี้เป็นฤดูของพระอาทิตย์เที่ยงคืน ไม่มืดไม่ค่ำน่ะ ตอนนี้ขนาด 5 ทุ่มก็ยังสว่างอยู่พี่น้อง ที่ใครถามมาก็ย่าก็จัดให้ละจ้ะ มาคุณปู่เหมือนเดิมล่ะ กลับมาจากบ้านนอก ไปเยี่ยมน้องสาวคุณปู่มาแล้วก็เลยนั่งรถกลับบ้านมาก็เลยนึกขึ้นได้ ก็เห็นพระอาทิตย์เที่ยงคืนได้แล้วก็นึกขึ้นได้ พี่น้องเคยถามเคยว่าลงให้ดูเรื่อยๆ เด้อ ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูจ้ะพี่น้อง ว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนมันเป็นยังไง มันมืด มันตะวันขึ้นไหม ขนาดภูเขาอยู่เมืองทรุมเซอย่าดาวอยู่นี่ มันมีแต่ภูเขาสูงเสียดฟ้า มันก็ยังเห็นอยู่เหมือนเดิมจ้ะ มาดูกันเนาะ มา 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 ไปดูกันจ้ะ เขาทหารนอน หิมะละลายยังไม่หมดเลย พระอาทิตย์ตอนเวลา 5 ทุ่ม คือบรรยากาศของเมืองทรุมเซอ เอ้ย เขตทรุมเซอนอร์เวย์ ทางเหนือ ทางออกมุ่งหน้าไปทรุมเซอจ้ะ บรรยากาศสวยๆ ปลายเดือนพฤษภาปี 64 แล้วจ้า Nå snart midnattssol, ikke sant?
Ja.
Men ikke nå.
Jo, faktisk var det
นี่คือว่าฤดูไอ้ Midnight Sun ละจ้า ภาษานอร์เวย์ Midnattssol เริ่มเข้าฤดูกาลแล้ว Midnight Sun ที่นอร์เวย์ พระอาทิตย์เที่ยงคืน พระอาทิตย์ไม่ตกดินทางนอร์เวย์ จากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์นะจ๊ะ ก็มาถึงแล้ว เขาหัวทหารนอน ช่วงฤดู Midnight Sun ไอ้พระอาทิตย์เที่ยงคืนตอนนี้ นี่ก็ 5 ทุ่มกว่า พระอาทิตย์ไม่ตกดินเลยจ้ะ แล้วที่แลเห็นนี่ก็คือภูเขาทหารนอนเด้อพี่น้อง เห็นที่จ้ะ เห็นแต่หัวขาวๆ นี่คือภูเขาทหารนอน คือไหมจ๊ะ ภูเขาทหารนอน มาใกล้ที่สุดแหละ เขานอน เขาทหารใส่หมวกนอนบนยอดเขา สวยเนาะ ในเวลาช่วง 5 ทุ่ม 6 นาทีของเวลาของนอร์เวย์ ตอนนี้ย่าดาวก็มุ่งหน้าไปเมืองทรุมเซอ เมืองที่ย่าดาวเนาะอยู่อาศัยอยู่ เห็นบรรยากาศสวยๆ เก็บมาฝากกันจ้ะ ใครชอบก็เข้ามาดูกันเด้อจ้ะ สามารถแชร์กันได้จ้า แชร์ให้พี่น้องดูว่าบรรยากาศของประเทศนอร์เวย์ทางเหนือมันเป็นไงช่วง Midnight Sun Midnight Sun นี่แหละ หรือพระอาทิตย์เที่ยงคืน พระอาทิตย์ไม่ตกดินจ้ะ เอามาฝากพี่น้องให้รับชมได้ดูกันเนาะว่าย่าดาวอยู่ไง บ้านเมืองเขาเป็นไง ทำไมมันไม่มืด ทำไมถึงว่าชื่อประเทศมิดพระอาทิตย์เที่ยงคืน ก็ดูแบบนี้อะจ้ะ นี่ขนาดเวลาตอนนี้ก็ 5 ทุ่ม 7 นาทีแล้วจ้ะ ยังสว่างอยู่เหมือนเดิมนี่ ภูเขาสูงเสียดฟ้าก็ยังเอาไม่อยู่ และเห็นไอ้ขีดตะวันอันนั้นอยู่จ้ะ นี่ก็คือภูเขาทหารนอน ก็เริ่มมาใกล้ก็เริ่มไม่ชัดแหละ ทางนี้ก็คือท้องทะเล ก็มีแต่ปูแต่ปลาเต็มเลยจ้ะพี่น้อง เมืองเขาอุดมสมบูรณ์จ้ะ ติดไหมล่ะ หน้าน่ะ โอ้ย คันนี้เก็บฟุตลองจ้ะ พี่นก พี่น้อง มาให้ดูนกปากแดงจ้ะ นี่นกปากแดง เห็นไหมจ้ะ มาวางไข่อีกเหมือนทุกปีเลย แต่ปีนี้มาไว้ท่ออันนี้ บางปีก็ไปท่ออีกท่อหนึ่งนี่จ้ะ ตัวให้ อยากให้ดูชัดๆ นกปากแดง บ้านเองก็เรียกนกอะไรเงี้ย มาวางไข่จ้ะพี่น้อง นี่จะเอามาให้พี่น้องดูกันเด้อจ้ะเด้อ ไป เก็บมาฝากกันจ้า จากนอร์เวย์เด้อจ้ะ ให้ชมบรรยากาศกันนะพี่น้อง พระอาทิตย์เที่ยงคืน ตอนนี้มันอยู่ในหุบเขา ก็จะเห็นไอ้ขีดตะวันนี่จ้ะ นี่ขนาดยังนั่นเด้อจ้ะ ไม่ใช่ตอนเช้าเด้อ 5 ทุ่มจ้า เวลา 5 ทุ่มกว่าเอง ค่อยๆ ไม่ก็ค่อยลอดค่อยนั่นเห็นชัดแหละ ในหลืบเขาอยู่ปะ พี่น้องเราเห็นไหม ในหลืบเขาอยู่เด้อจ้ะเด้อ ไม่พ้นนั่นเลย หลืบภูเขาสูงเสียดฟ้า ตอนนี้ก็เห็นขีดแสงขีดตะวงขีดตะวันตามหุบเขาตามหลืบเขาไหล่เขาเนาะจ้ะ มันจะทำให้สวยงามไปอีกแบบนะ นี่นะแกเอ้ย ชีวิตต่างแดน ดูวันนี้ได้ก็แต่อากาศก็หนาวหนาวเด้อจ้ะ ดูตัวยาดาวใส่เสื้อผ้าเถอะ หนาวแท้ๆ มาเด้อจ้ะ ใครที่นั่น ดูวิวทิวทัศน์บรรยากาศสวยๆ ขีดตะวันตรงนี้ได้ให้ดูชัดๆ เดี๋ยวใกล้ๆ กันเนาะ มันไฟไหม้ป่าเลยนะจ๊ะนะ น่ะ สวยนะจ๊ะนะ โอ้ ฟิน สวยมากจ้ะ มันลอดออกมาจากไอ้ไหล่เขา หุบเขา เห็นชัดยังพี่น้อง ดูท้องฟ้านะจ๊ะ แล้งเด้อพี่น้อง ตอนนี้ฝนยังไม่ตกเลยจ้ะ เขตย่าดาวอยู่ทางเหนือนี่ หิมะก็ละลายยังไม่หมด แล้วก็แล้ง ฝนไม่ตก หนาวก็หนาวนานปีนี้แกเอ้ย หนาวจนไม่รู้อย่างกี่ได้นั่นแหละ ใส่เสื้อผ้าไปไหนก็หนาเปอะ มีชีตะวัน มีแสงตะวันแล้วนั่นดูขึ้นร้อนได้ แต่ก็วูบหนาวมาคือเก่าจ้ะ บรรยากาศในเมือง ในเขตนอกเมืองทรุมเซอร์ นอร์เวย์ทางเหนือจ้ะ ย่าดาวอยู่ประเทศนอร์เวย์เด้อจ้ะเด้อ เอามาฝากกันมันสวย จะมาใกล้ภูเขาสูงเสียดฟ้าแล้วพี่น้อง เห็นไหมที่มันเป็นแดงๆ ที่น้ำตาลน้ำตาลนั่นคือว่าหิมะละลายแล้วก็ไหลลงมาเด้อจ้ะ อันตรายมาก เห็นไหมที่เป็นสีน้ำตาลอยู่นะจ๊ะ นั่นคือว่าหิมะละลายแล้วมันก็ไหลลงมา เป็นอันตรายมากๆ เลยจ้ะ อันที่เราเห็นนั่นไปนู่นก็ ย่าดาวก็จะขับรถไปนู่นละจ้ะ นั่นแหละคือเมืองทรุมเซอร์ ขับไปก็ถึงบ่อนขีดตะวันบ่อนแดงๆ นั่นแหละ ยังอยู่อีกไกลจากไป ขับไปอีกจัก 40 นาทีก็จะถึงบ้านแล้วจ้ะ มากๆ 35 ถึง 40 นาทีอะจะถึงบ้านย่าดาว พระอาทิตย์เที่ยงคืน พระอาทิตย์ไม่ตกดินเด้อพี่น้องเด้อ แสบตาชวดเลย กำลังเกือบหลับเลยย่าดาว ตอนนี้เราก็มาเข้าเขตเมืองทรุมเซอร์แล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มจะมุ่งหน้าเข้าในตัวเมืองแล้วจ้ะ รออีกแป๊บนึงนี่กำลัง แสบตาคักเนาะจ้ะนะ ดูพระอาทิตย์ไม่ตกดินนี่ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวอีก 15 นาที 6 นาทีก็เที่ยงคืน ไม่ยอมตกดินเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะ ใครจะมาดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนที่นอร์เวย์ก็ย่าดาวจ้ะ พระอาทิตย์เที่ยงคืน พระอาทิตย์ไม่ตกดินนั่นแหละที่เขาเรียกกัน นี่แหละจ้ะ พระอาทิตย์เที่ยงคืนที่นอร์เวย์ ณ สถานที่นี่คือเมืองทรุมเซอร์ นอร์เวย์ทางเหนือเด้อจ้ะ จากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์ เก็บไว้วิวทิวทัศน์บรรยากาศสวยๆ มาฝากพี่น้อง ตามคำเรียกร้องจ้า ใครอยากดูพระอาทิตย์เที่ยงคืน ย่าดาวจัดให้จ้ะ เห็นชัดไหมจ๊ะ จะมืดหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่ามันก็จะเที่ยงคืนแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นี่ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ พอเราถ่ายย้อนแสงเข้าไปอีก ที่เราเห็นนี่คือเกาะทรุมเซอจ้า ที่ตึกหมู่บ้านอยู่นั่น นี่เราเข้ามาใกล้ที่ขึ้นสะพานข้ามไปเกาะทรุมเซอแล้วจ้ะ ผ่านไปนี่ทางข้ามสะพาน หรือจะไปลอดถ้ำลงทะเลทางตรงบ้านย่าดาว ตรงมหาลัย ทางโรงพยาบาลก็ได้จ้ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้สะพานที่สุด นี่คือบรรยากาศตอนนี้จ้ะ ตอนนี้เหลืออีก 10 นาทีก็จะเที่ยงคืน ของปลายเดือนพฤษภาคมปี 64 จ้า ข้างบนนู่นก็คือเฟียนไฮเซนเด้อจ้ะพี่น้อง ภูเขาเฟียนไฮเซนจ้ะ มีรถกระเช้าขึ้นไปนะ ตอนนี้ก็ได้เห็นสะพานชัดแล้วจ้ะ สะพานในทรุมเซอ ข้ามระหว่างเกาะทรุมเซอกับเกาะไอ้โครเกน ระหว่างไอ้ภูเขาเฟียนไฮเซนนี่แหละจ้ะ นี่คือด้านหน้าเฟียนไฮเซนเด้อจ้ะพี่น้อง ภูเขาเฟียนไฮเซน ที่เห็นเป็นกระเช้านั่นคือ นี่จ้ะ นี่คือรถไอ้ที่ว่ากระเช้าจะขึ้นไปเป็นบ้านทางนู้นอยู่ นี่จ้ะ กระเช้าจะขึ้นไปนู่นแหละ แต่ตอนนี้อาจจะปิดก็ได้นี่จ้ะกระเช้า ตอนนี้เราก็มาใกล้โบสถ์แล้วจ้า โบสถ์ฝั่งทรุมสตาน ตรงหน้า ตรงสะพานข้ามนี่แหละจ้ะพี่น้อง ฝั่งทรุมสตาน สะพานทรุมสตานข้ามไปทรุมเซอ โบสถ์อยู่ตรงตีนสะพานฝั่งทรุมสตานเลยจ้ะ ทรุมสดาลันนั่นน่ะ บางคนก็เรียกอย่างนี้จ้ะ นี่คือโบสถ์สวยงาม ป๊อปปูลาร์มาก คนนิยมมาเที่ยวมาดู จักเขาดูอะไรก็ไม่รู้ ย่าดาวเข้าไปทีนึงตอนงานศพเพื่อนคุณปู่ มันก็เป็นปกติแต่มันสวย ทรงมันสวยเฉยๆนั่นนะ ย่าดาวอะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นสะพานแล้ว ติดไฟแดง นี่ย่าจะให้ดูไอ้ตึกตรงใกล้ๆ นี่จ้ะ ตอนใกล้ๆ เด้อพี่น้อง โบสถ์เด้อจ้ะ โบสถ์ป๊อปปูลาร์จ้ะ สูง ปลายสูงเสียดฟ้า นี่ ตอนนี้เราก็เริ่มขึ้นบนสะพานแล้วจ้า สะพานเมืองทรุมเซอ มิดนัต ตอนนี้เหลือเวลาอีก 6-7 นาทีจะเที่ยงคืนแล้วจ้ะ ตอนนี้ละรถก็ลงตีนสะพานเข้ามาฝั่งเกาะทรุมเซอแล้วจ้า ในตัวนี้คือใจเมืองของทรุมเซอ นี่จ้ะ นี่ลงตีนสะพานเรียบร้อย แล้วก็เลี้ยวไปทางโรงพยาบาล ทางไปบ้านย่าดาวจ้า นี่คือฉีดตะวันดู <laughs> สวยงามมากนะจ๊ะ โอ้ ยังสวยเลย ยังฉีดดวงตะวัน ตอนนี้เราก็จะมาถึงเข้าบ้านย่าดาวแล้วจ้ะพี่น้อง ถึงตอนสุดท้ายแล้วจ้ะ เราก็ขับรถออกมาจากบ้านย่ามาก็เป็นเวลาก็สิครบ 4 ชั่วโมงแล้วจ้ะ ตอนนี้เราก็ลอดใต้สะพานที่เขา โค้งที่รถขึ้นบ้านย่าดาวเด้อจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ไว้แค่นี้จ้า สวัสดีจ้า หลับฝันดีกันทุกคน ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน midnight sun จบลงแค่นี้จ้ะ Midnight sun midnight sun พอดีเลย โอเคจ้า นี่ก็ถึงหน้ามหาลัยแล้วเด้อจ้า นี่คือหน้ามหาลัยเด้อบ่